กด save ยิงเสร็จลูกนะครับ
ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Channel จารย์เดียนะครับ พบกับผมครูเดีย วันนี้ก็จะเป็นวันที่ผมจะนำเจ้า Derya MK12 กระบอกนี้นะครับ เป็นปืนกระบอกที่สามผมแล้วนะครับ ไปทำการทดสอบลองยิงนะครับ ที่สนามยิงปืนที่ใกล้ที่สุดนะครับ ผมดูบรรยากาศแล้วเนี่ยฝนน่าจะตกนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวมีวันเวลาว่างแค่วันนี้วันเดียววันเดียวนะครับ จับถือตัวปืน นิ้วออกนอกกล่องไกนะครับ ปลดแมกกาซีนดึงสไลด์ ส่องดูในรังเพลิงไม่มีกระสุนนะครับ ปล่อยสไลด์ ลั่นไกตอนนี้ทางที่ปลอดภัยนะครับ ปืน Derya MK12 กระบอกนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการครอบครองมาไว้เป็นเวลา ร่วมๆเดือนแล้วแหละนะครับทำการค้างสปริงอะไรเรียบร้อยนะครับ ค้างทั้งสปริงแม็กแล้วก็สปริงรับแรง recoil นะครับเราจะไปทำการทดสอบลองยิงให้ทุกท่านดูนะครับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืนลูกซองนะครับขนาด สิบสอง เกจ ยิง กึ่งอัตโนมัตินะครับโดยเขาจะสามารถเปลี่ยนแมกกาซีนแบบนี้ได้นะครับข้อดีของเขาคือสามารถบรรจุกระสุนได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น ห้า นัดหรือ สิบ นัด ถ้าท่านใดต้องการที่อยากจะนำไปต่อ เพิ่มออกมาอีกก็สามารถต่อเพิ่มได้นะครับผม ห้ากับสิบก็เป็น สิบห้า นัดนะครับผม เป็นปืนยาวทรง เอ อาร์ สิบห้า ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าปืนที่ผมจะ นำมาใช้งานเนี่ยผมก็จะแต่ง ตามที่ผมใช้งานนะครับบางท่านบอกว่าทำไม ไม่ใช้ปืนเดิมๆนะครับ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าปืนเดิมๆต่อให้ผมเอาปืนเดิมๆไปทดลองยิงให้ทุกท่านดูครับสักวันผมก็เอาผมก็ต้องเอาของพวกนี้กลับมาติดไว้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเอาปืนที่ใช้งานไปยิงทดสอบจะดีที่สุดนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะช่วยรับแรง recoil ได้มากมายนั้นก็คือเจ้า ตัว compensator ของ เค เค ซี นะครับ ของพี่โก้ เค เค ซี ตัวนี้ผมใช้เป็นตัว compensator ตัวสั้นนะครับ ที่เขาบอกว่า จะช่วยลดแรง recoil ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผมส่วนอื่นที่ผมติดก็จะเป็นพวก Red Dot อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะได้ทดสอบ Red Dot พวกนี้ด้วยเป็นทรง เอ อาร์ สิบห้า จะเห็นว่ารางเบาของเขาเป็นราง Picatinny มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับจะเห็นว่าผมใส่ตัวอุดอุดราง Picatinny ด้วยเพื่อให้เวลาจับสัมผัสมันจะได้เรียบเนียน นะครับแล้วก็มีตัว grip lock ตรงนี้นะครับเอาไว้ใส่ราง M lock ใส่ได้เลยนะครับผมสามารถติดอุปกรณ์เสริมได้รอบทิศทางเลยนะครับฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวศูนย์เล็งเดิมนะครับผมไม่ได้ทิ้งนะบางคนก็ถ้าติด ติด red dot แล้วเนี่ยบางท่านก็ทิ้งไปเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยเขาแถมเป็นรางเอียงสำหรับติด dot เอียงมาให้ผมก็เลยเอามา adapt ใช้นะครับก็คือเอารางเอียงมาติดแล้วก็ ใช้เป็นตัวศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับเวลาเราเนี่ยอยากจะเล็ง red dot พอ red dot ดับหรือว่า red dot ใช้งานไม่ได้เราก็เอียงมาด้านนี้ ครับเพื่อที่จะใช้ศูนย์เปิดนะครับเอียงยิงได้ครับ ใช้ศูนย์เปิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะครับผม แต่ตอนนี้ red dot มันยังไม่มีปัญหาก็ใช้ red dot ไปก่อนครับ ตัว คันรั้งตรงนี้นะครับที่จริงมันถอดได้นะครับสามารถใส่ได้ทั้งซ้ายและขวาถอดมาเสียบด้านนี้ได้แต่ส่วนตัวผมอยากติดไว้ด้านซ้ายนะครับเพราะว่าเวลาขึ้นลำ มือขวาที่เราถนัดมือขวามือที่เราใช้ยิงเนี่ยจะได้ไม่ต้องละออกมาเพื่อดึงคันรั้งครับหรือบางท่านใช้มือซ้ายอ้อมไปนะครับผมว่ามันช้านะครับถ้าอย่างนี้น่าจะเร็วกว่าอันนี้แล้วแต่ความถนัดของ แต่ละท่านนะครับ ลูกซองชนิดนี้นะครับเป็นลูกซองแบบกึ่งอัตโนมัติคำว่ากึ่งอัตโนมัติก็หมายถึงว่าเราบริหารกลไกโดยการเหนี่ยวไกนะครับเหนี่ยวครั้งที่หนึ่งแล้วเราไม่ต้องมาขึ้นลำใหม่ ครับเราสามารถยิงต่อเนื่องได้โดยการเหนี่ยวไกแต่ถ้าเป็นพวกอัตโนมัติเลยนะครับนะ ก็จะเป็นพวกปืนของของทหารหรือเจ้าหน้าที่นะครับตัวนั้นจะสามารถปรับโหมดอัตโนมัติหรือ Full Auto ได้เลยนะครับ อันนั้นจะสามารถยิงยิงแบบรวดเดียวหมดแม็กเลยก็ได้นะครับตัวนั้นแต่สำหรับประชาชนคนธรรมดาทั่วไปสามารถครอบครองได้เฉพาะกึ่งอัตโนมัติเท่านั้นนะครับผมพานท้ายสามารถปรับยืดหดได้ครับ สบายๆนะครับแล้วแต่ว่าท่านจะ ชื่นชอบในระยะไหนนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงก็คือบ่อแม็กนะครับบ่อแม็กตัวนี้ก็ได้มาจากร้านปืนปิยะนะครับทำให้เราสามารถหารู ที่จะเสียบแม็กได้ไวขึ้นนะครับผม ปกติเขาจะให้ รูแม็กมันจะมีมาให้นิดเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเราขยายบ่อแม็กเนี่ยเห็นไหมครับปากบ่อแม็กมันจะกว้างขึ้นครับผม ถามว่า ลูกซองตัวนี้มีข้อเสียไหมนะครับตอนนี้ข้อเสียหลักๆนะครับที่เกิดปัญหาใหญ่ๆเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการยิงแล้วลูกติดนะครับผม เดี๋ยวตอนที่ไปทดสอบเรามาดูกันว่า ยิงไปติดไปหรือไม่นะครับตัว Derya MK12 นะครับเมื่อเราติดของแต่งไปเยอะๆเนี่ยน้ำหนักมันจะขึ้นมานะครับผม ลองชั่งน้ำหนักดูเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ผมลองชั่งน้ำหนักดูแล้วนะครับตัวปืนเปล่าๆนะครับ ที่ยังไม่ได้เสียบแมกกาซีนเข้าไปนะครับ รวม compensator รวมของแต่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็ red dot ด้วยนะครับ จะอยู่ที่ สี่จุดสองสาม กิโลกรัมนะครับ สี่จุดสองสาม กิโลกรัม หรือ สี่กิโลสองขีด โดยประมาณนะครับ แมกกาซีน ห้า นัดนะครับ แม็กเปล่านะ ปืนเปล่ากับแมกกาซีนเปล่าไม่ใส่กระสุนเต็มแม็กนะครับ จะอยู่ที่ สี่จุดห้าสี่เจ็ด กิโลกรัม หรือ สี่กิโลห้าขีดนิดๆนะครับ แต่ถ้าใส่กระสุนเต็มแม็กนะครับ อันนี้คือแม็กห้านัดนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหกเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น insert ภาพตอนที่ชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ต่อมาแม็กยาวนะครับ ตัวปืนเปล่ากับแม็กยาวเปล่านะครับ จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสามสี่ นะครับ สี่จุดเจ็ดสามสี่ คือตัวปืนรวมกับแม็กยาวนะครับ ต่อมาแม็กยาวใส่กระสุนเต็มอัตรานะครับ ใส่กระสุนเต็มแม็กคือ สิบ นัดนะครับ จะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งหนึ่งเก้า อ่า ปืนตัวนี้ก็รวมๆก็จะหนักอยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลนะครับ ถ้าใส่กระสุนเต็ม นะครับ สิบ นัด ถ้าใส่ ห้า นัดก็จะอยู่ประมาณ สี่จุดเจ็ด นะครับ สี่โลเจ็ดขีด รวมๆก็ตีไปเฉลี่ยเป็น ห้า กิโลแล้วกันนะครับ สำหรับตัว Derya MK12 ตัวนี้นะครับ ในการตกแต่งทุกอย่างนะครับ ซึ่ง น้ำหนักตัวปืนถ้าเทียบกับหลายๆรุ่นนะครับ หรือว่าตัวลำกล้องยาวๆนะครับ ก็ยังถือว่าน้ำหนักยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ สำหรับคนที่รับการฝึกมาอย่างดีแล้วนะครับ น้ำหนักตัวปืน ก็คงจะไม่ใช่ปัญหานะครับผมครับการทดสอบ Derya MK12 นะครับ วันนี้ต้องขออภัยนะครับที่ผม ไม่ได้ยิงไปพูดไปนะครับ เพราะว่า ฝนก็ตกเทลงมานะครับ เนื่องจาก ตอนนี้สภาพอากาศก็ กำลังอยู่ในช่วงฝนตกนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบลองยิงปืน Derya MK12 แต่ละรูปแบบดูกันนะครับ ว่าจะติดขัดไหมนะครับผม
โอเคนะครับ เดี๋ยวลองยิงดูสัก สองนัดนะครับ เพื่อดูว่าระยะ สิบห้าหลา จะยิงโดนไหมนะครับ เป็นกระสุนแถมนะครับสำหรับ ที่เจ้าของดอทนะครับ ที่ให้เป็นลูกกระสุน เดี๋ยวดูว่าดอท ดอทมือสองนั้นที่เขาตั้งมาให้ตรง หรือไม่นะครับ เดี๋ยวยิงดูสักสองนัดครับ พร้อมนะครับ กด save ยิงจบลูกหมดสไลด์ทางนะครับผม ก็ ถือว่า ยิงได้ดีนะครับ นัดแรกไม่โดนนะครับ แต่ว่านัดที่สองโดน จังๆเลยนะครับ นัดแรกอาจจะยังไม่ชินกับไกล โอเคนะครับ ถือว่าแม่นยำนะครับ red dot
คลิปนี้ผมต้องขออภัยนะครับ คลิปมันเบลอนะครับ ลืมแตะโฟกัส อ่าเดี๋ยวแต่ว่ามันก็จะเห็นเป็นเงาเงาลางๆอยู่ แต่ว่าก็ดูเพื่อเอาความความมันแล้วกันนะครับ ผมฟังเสียง การทดสอบนะครับผม วันนี้ผมก็ได้ทดสอบ ทั้งหมดประมาณ สามสิบ นัดนะครับ ทั้งยิงรัวยิงปราณีตนะครับ ค่อยๆเล็งเหนี่ยวไกครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ท่านใดที่ สนใจอยู่ก็ ลองดูก็ได้ครับ บางท่านบอกว่าความน่าเชื่อถือมันสู้ pump action ไม่ได้แน่นอนครับ pump action เป็นอะไรที่เราสามารถบริหารกลไกได้ด้วยมือ แต่เจ้าตัว Derya MK12 เขาจะบริหารกลไกโดยใช้ ห้องแก๊สนะครับ เมื่อกระสุนมันระเบิดออกไปปุ๊บเขาก็จะเอาแก๊สนั้นกลับมา เพื่อที่จะดันนะครับ ดันตัวเข็มแทงชนวน ดันตัวชุดลูกเลื่อนถอยหลังกลับมาในตำแหน่งที่พร้อมยิง แล้วก็ลูกเลื่อนก็จะดันตัวเองกลับไป ในตำแหน่งที่ พร้อมเหนี่ยวไกนะครับผม พร้อมเหนี่ยวไกอีกที อาจจะเห็นว่ามีตอนหนึ่งนะครับที่ผมยิงไปแล้ว เกิดเหตุติดขัดขึ้นหนึ่งนัดนะครับ ก็คือกระสุนไม่ป้อนนะครับ กระสุนไม่ป้อน เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเกิดจากกระสุนนัดที่ผมบรรจุเข้าไปนะครับ มัน มันเกิดจาก กระสุนมันบี้แบนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนที่ผมบรรจุผมเห็นชัดเจนเลยว่ากระสุนมันเกิดการบี้แบน ตอนที่เรายิงปุ๊บ ปลอกกระสุนอันนั้นมันอาจจะกระเด็นออกไปไม่สุด แล้วไอ้ตัว สไลด์ของเราเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะป้อนลูกนัดต่อไปได้นะครับ แต่ว่าผมก็แก้ไขโดยการดึง ดึงคันหลังอีกรอบนึงนะครับ ดึงคันหลังอีกรอบนึงเพื่อที่จะทำการเช็ค หรือว่าทำการแก้ไขเหตุติดขัด แล้วก็ยิงนัดต่อไปก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ยิงทุกนัดกระสุนหมดสไลด์ค้างทุกนัดนะครับ ถือว่าเป็น ผมโชคดีมากนะครับ ที่ซื้อปืนกระบอกนี้แล้วก็เลือก เลือกได้ได้ดีนะครับ ทางร้านก็ส่งมาให้ นะครับ ทางร้านก็บอกว่าไม่ติดแน่นอนถ้า เรายิงลูกวินเชสเตอร์นะครับ ลูกนอกไว้ก่อนนะครับ หนึ่งกล่อง จากนั้นเราจะใช้ลูกอะไรยิงก็ได้นะครับ เท่าที่ทดสอบมาทั้งหมดนะครับ ประมาณเกือบเกือบสามสิบนัด ครับ เกือบเกือบสามสิบนัดก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค ติดติดแค่นัดเดียวนะครับ ติดแค่นัดเดียวที่ผมบอกว่านะกระสุนมันเสียรูปทรงไปนะครับ แต่ก็ยิงได้นะครับ ยิงได้ทุกนัดเลยนะครับผม รู้สึกได้เลยว่าปืนยิงได้ราบรื่นนะครับ การ recoil ไม่แรงจนเกินไปทำให้การควบคุมทิศทางได้ง่ายนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยให้เรายิงได้นุ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็คือตัว comp หรือว่า compensator ของ เค เค ซี นะครับ ปกติผมยิงลูกซอง pump action เนี่ยจะเห็นว่าไหล่ช้ำเลยนะครับ แต่เมื่อผมมายิงเจ้า Derya MK12 ตัวเนี้ยนะครับ มันมีสปริงรับแรง recoil แล้วก็มีตัว compensator ลดแรง recoil ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอมาเปิดดูไหล่แล้วนะครับ ไหล่ไหล่ยังไม่ช้ำนะครับ ยังปกติดีทุกอย่างนะครับ แล้วก็ยิงมันมากเลยทีเดียวนะครับ อนาคตไม่แน่ผมอาจจะไปเปลี่ยนเป็น comp ตัวยาวนะครับ อาจจะทำให้แบบยิงได้นุ่มขึ้นกว่านี้อีกนะครับ เป็น comp ของนักกีฬานะ บางคนเนี่ยบางท่านเนี่ยยิงลูกซองเนี่ยยังกับยิงปืนจุดสองสองนะครับ สามารถควบคุมแรง recoil ได้อย่างดี ตัว comp นี่ก็มาช่วยนะครับผม แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ผมพบในวันนี้ก็คือเรื่องของผม ได้นำตัวไฟฉายแบรนด์จีนนะครับมาติดนะครับ ที่ผมเคยมารีวิวทุกท่านดูนะครับ แนะนำว่าไม่ต้องติดนะครับ ไม่ต้องซื้อมาเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่ดีนะครับ หน้าเลนส์ไปแล้วนะครับ คือตำแหน่งที่ผมติดเนี่ยคือตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งที่ compensator เนี่ยมันระบายแก๊สออกมา ครับ ดูแรงที่มัน มากระแทกนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าเขม่าวดินปืนแล้วก็ หน้ากระจก ของตัวไฟฉายเนี่ยหลุดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ตัวติดรางพิคาตินี่ตรงนี้ก็ก็แก๊กก็แก๊กเลยนะครับ ถามว่าไฟฉายใช้ได้เหมือนเดิมไหมใช้ได้เหมือนเดิมครับ แต่ว่าไอ้กระจกหน้าเลนส์ตรงนี้แตกไปแล้วนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ เอาไว้ติดบีบีกัน ไม่น่าเชื่อว่าเอามาติดกับลูกซองเดอย่า เอ็ม เค สิบสอง แล้วโดนแรงกระแทกครับทำให้กระจกแตกไปเลยทีเดียว แสดงว่า compensator เนี่ยระบายแก๊สออกไปได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับผม อ่าเดี๋ยวตัดภาพไปดูตอน slow motion นะครับ ผมจะทำเป็น คลิปยิงรัวแล้วก็สลับ slow motion แบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง วันนี้จะเห็นว่าผมแต่งตัวมาจัดเต็มมาก แต่ว่าหลังจากที่กลับมาบ้านแม่บ้านบ่นแน่เลยนะครับ เพราะว่า โคลนตมนะครับ <laughs> เป็นช่วงเวลาที่ฝนตก นะครับ ฝนตกแรงอยู่พอสมควรนะครับอำเภอภูกระดึง
พร้อมนะครับ กด save
อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มหยุดตกแล้ว เดี๋ยวจะลองยิง ดูกลุ่มว่า เอ่อ red dot นะครับ ตรงหรือไม่ ถ้าไม่ตรงก็เดี๋ยวมาตั้งกัน ผมจะเล็งไปที่กลางเป้านะครับ ตรงหน้าท้องเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกเก้าเม็ด ระยะที่ใช้ก็คือระยะ สิบห้า หลานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นักกีฬาหรือว่าระยะทำการนี่ก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า หลานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเชิงกีฬาก็ประมาณ สิบห้า หลาไม่เกินนี้นะครับ ถ้า สิบห้า หลาแล้วตรงเป๊ะก็ก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองยิงดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองยิงดูนะครับผม โดยใช้ลูกกระสุน โอโอบัคนะครับ เราจะใช้สักสองนัด เพราะว่าเรายิงสองเป้า เดี๋ยวลองดูนะครับ พร้อม จุ โอเค ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม อ่ะโอเค ถือว่าผมประทับใจนะครับ อ่าหรือว่าประทับใจ ผมจะไม่ปรับอะไรมากมายนะครับ อ่าอย่างกลุ่มตรงนี้นะครับ ลูกเก้าเม็ดนะครับ เดี๋ยวนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะเข้าเก้านัดพอดีนะครับ ส่วนอันใหญ่ๆนี่น่าจะเป็นหมอนนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ อยู่ในตัวนะครับ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นหมอน ตัวหมอนเนี่ยจะออกขวามานะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมประทับใจไหมประทับใจนะครับ เพราะว่า เก้า เม็ดอยู่ในตัวหมดเลย ลูกวินเชสเตอร์นะครับ พร้อม บรรจุกระสุนไว้ในแมกกาซีน ขึ้นลำ พร้อมนะครับ ปี๊ด โอเคครับ จบครับ ลูกหมดสไลด์ค้าง ก็โอเคนะครับผม เจ้า Derya MK12 ติดเตอร์ดอทโฮโรซัน เดี๋ยวไปดูเป้า ยิงเป้าซ้ายนะครับ ก็โอเคเลยนะครับสำหรับเป้านี้ มีกระจายโดนหัวด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะต่อไปลูก เอ็น อาร์ ซี นะครับ ลูกไทย ครับลองรัวๆสักห้านัดดูนะครับ ว่าจะประมาณไหน ลูก เอ็น อาร์ ซี นะครับปลอกขาวแบบนี้ อ่ะพร้อมครับ ลูก เอ็น อาร์ ซี เดี๋ยวยิงเป้าขวานะครับ สักห้านัดรัวๆพร้อม อ่ะเป็นเซฟแป๊บหนึ่ง ลืมใส่แว่นตา พร้อมนะครับกดเซฟ ปี๊บ จบนะครับ เดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันเลย เป้าขวานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สรุปนะครับก็ไม่มีติดขัดเลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับก็จบการทดสอบไปแล้วนะครับก็ถือว่าประทับใจนะครับสำหรับกลุ่มกระสุน ซึ่งระยะ สิบห้า หลาเป็นระยะทำการของปืนลูกซอง โอเคนะครับ โอเคนะครับถ้าใครสนใจปืน Derya MK12 ก็ไปติดต่อหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับ ตัวปืนได้ที่ร้านปืนได้เลยนะครับตัวนี้ผมรับมาจากร้านปืนดิสทัศนะครับเป็นปืนสวัสดิการ อยู่ที่ สี่สิบ เค นิดๆนะครับ สี่สิบ เค แล้วก็บวกอีกประมาณ หนึ่งใบสีม่วงนะครับผมแล้วก็หนึ่งใบสีแดงประมาณนี้นะครับ
สรุปเลยนะครับเจ้าปืน Derya MK12 นะครับของผม
ขนาดความยาวลำกล้อง สิบสี่ นิ้วนะครับ ตั้งแต่ยิงมานะครับ ไม่มีติดขัดเลยนะครับอ๋อมีหนึ่งลูกหนึ่งนัด อันนั้นผมเห็นปลอกกระสุนมันเบี้ยวนิดนึง มันน่าจะติดลูกนั่นแหละ ลูกหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่อง กลุ่มกระสุนระยะทำการ สิบห้า หลาเนี่ยเขามีความ reliability อยู่แล้วนะครับ ความน่าเชื่อถือปืนยาวลูกซองนะครับ ยิงระยะ สิบห้า หลาได้กลุ่มประมาณนี้ ถ้าคิดดูว่าถ้าเป็นคู่ต่อสู้เราจะขนาดไหนนะครับ ลูกเก้าเม็ดนะครับ อันนั้นโดนไปหกนัด อันนี้โดนไป น่าจะสี่นัดนะครับ แต่ว่ามันก็มีกระจัดกระจายอยู่ตามประสาของปืนลูกซองนะครับผม โอเคนะครับ ถือว่าประทับใจนะครับสำหรับปืนที่เอาไว้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับสำหรับบางท่านที่กำลังลังเลอยู่นะครับ ว่าเฮ้ย Derya ตัวกึ่งอัตโนมัติที่เป็นแบบระบบแมกกาซีนตัวเนี้ยนะครับมัน มันติดขัดมันไม่มีความน่าเชื่อถือ ยิงไปก็อาจจะติดไปนะผมยิงให้ทุกท่านดูแล้วนะครับ ใช้ลูก เอ็น อาร์ ซี ต่อไปเดี๋ยวจะลองตัวไทอาร์มบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้าหาลูกไทอาร์มได้เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ก็จบการรีวิวประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้channel จันเดียก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ